หายด้วย
ตายจะไหล
ไหนอะ
ตายจะไหลเปลี่ยนสี่
ขอ ขอเก้าอี้นะคะ
อ่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก
ขอแชร์ไงเก้าอี้โอ้
ขอตู้หน่อยดีกว่ารอบเนี้ย
ได้
ขอใช่
วัดที่เดียวตรงนี้
กูจะหา damage มาวางช่องนี้ก็ได้สีดำๆเนี่ยวางให้มันดี
ก่อนเลย
ผ่านครับ
ไปครับคอเจ้าเจ็ดพันจากนี้
พลังแวนครับ
เข้าไปดี
เข้า
ขอจ้าเทิร์น
พลังแวนครับ
คุมแล้ว
แวนกะ
โนกาครับ
เช็คครับ
รอพลังแวนครับรอการ์ด
รีไทย
เช็ค
ตีเรียครับ ตีแวนขอห้าพันสิบสอง
โนกาครับ
ผ่านไปครับ
เทิร์นเถอะไปครับดูแลเลยสิบสี่
เข้า
ครับ
คีพลัง
กินไม่ได้ด้วยอืม
ตีแวนขอห้า
เดี๋ยวนะห้าพัน
ขออีกห้าครับ
รอพลังแวนครับตัว
หมื่นหกครับ
สองลูกครับ
คีพลังนะครับ อุ้ยโทษ ดอพลังแวนครับ
เอาเนาะอืม
ผ่านครับ
เทิร์นจั่วครับ ไม่ติดหนึ่งไม่ติดสองหายหนึ่งครับ
ได้ครับ
สามพันบวกชี้สิบเก้าครับสองชิ้น
พีจีครับ
ชี้พลังข้ามชี้พลังข้าม
เออ
สองหมื่น
ครับขอสองหมื่น
นะครับมือสั่นมือสั่น
เชิญครับ
โคตรโม้ไอ้เหี้ยแต่ละคน
นั่นครับ
เท่าไหร่ครับ
หมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
นี่ดิ
จีละ
ขอห้าพัน
ไม่หมื่นนะ
ขอหมื่น
ไม่หมื่นนะ
ผ่านเลย
เออ
จัว
ลุ้นกันตรงนี้แหละ อืม
สกิลกดไม่ได้โคตรเจ็บสิบสอง
อินเตอร์เซปต์ครับเข้า
เออสิบหกดอครับพลังข้างชี้พลังข้าง
ฮิวครับ
ไม่ได้ครับ
พลังแวนครับ
ตัดไปคนละนะ
สกิล หลังแวนนะ
ขอหมื่นห้าป่ะถ้าตัดอะไร
ใช่ครับสองหมื่นห้าตัดหน่อยห้าแดมครับสองหมื่นห้า
นี่ผ่านครับ
เช็คเช็คแดมครับ
นี่นี่เลือก ไปครับ
จี
คิคิพลังข้างขอหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าครับ
ขอห้าพัน
ไม่มีแล้วยิวมายิวพลังแวนครับ
โอ้
ผ่านครับ
มือกี่ใบครับ เทิร์นจั่วครับอ๋อครับ หายหนึ่งครับ
นี่ไม่ได้นี่ได้หนึ่งอ๋อได้
ได้ครับ ได้ครับลงมาด้วย หายหนึ่งครับสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสองขีครับ
สองหมื่นหนึ่งถูกปะ
ใช่ครับ
นี่ได้หนึ่งสองครับชู
ขีพลังแวนครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปครับขอห้าพันครับ
ห้าพันครับ
ห้าพันอีกครับ
ปล่อยครับมาเลย
ไปครับ คิคิดิ
พิวดิเกอร์
โอ้
ครับ
แบ็คมา
มามามาได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วแม่งก็สองไหลนะ
ตอนนั้น.